รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เรานำคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวในรูปแบบของฟาร์มสเตย์ค่ะ ที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้มาท่องเที่ยวกันในรูปแบบของครอบครัว และแนวรักธรรมชาติค่ะ อยู่ไม่ไกลนะคะ อยู่กันที่จังหวัดราชบุรีนั่นเองค่ะ จะอยู่ตรงไหนและมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น วันนี้ต้องติดตามชมในรายการของเรานะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ในสถานที่สวยๆแบบธรรมชาติน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อยู่กันที่ราชบุรีค่ะ ที่นี่จะน่าสนใจอย่างไรบ้างนั้นนะคะ อยู่กับเจ้าของพื้นที่ค่ะ คุณธนพรเจียมมานิสกุลหรือว่าคุณนุ่นนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห มาด้วยบรรยากาศ ความสวยแบบธรรมชาติ
อืมค่ะขอบคุณค่ะ
ทิมแอนบิลฟาร์ม
ใช่ใช่ค่ะ
ต้องถามคุณนุ่นก่อนเลยว่า ตรงเนี้ยค่ะเป็นฟาร์มเกี่ยวกับอะไรแล้วก็เกิดมาได้ยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นต้องเล่าย้อนไปก่อนช่วงโควิดอะนะคะเราก็
ค่ะ
ไม่มีอะไรทำแล้วตรงนี้เป็นที่ดินของครอบครัวของสามีอะนะคะเขาก็เลยแบบเอองั้นเราเดิมมันเป็นเราให้ชาวนาเช่า
ค่ะ ค่ะ
เราก็งั้นเราลองมาทำดูไหมก็เริ่มจากพาเด็กๆมาเลี้ยงสัตว์ก่อนก็เริ่มจากเป็ดแล้วก็เริ่มซื้อแกะแพะม้าอยากให้ลูกๆลองขี่ม้าก็เริ่มอ่ะลองซื้อม้ามาดูค่ะ
อืม
แล้วเราเป็นคนชอบทานกาแฟแล้วก็
ค่ะ
ตัวเราก็อยากมีคาเฟ่แล้วเราก็มองว่าเออที่ตรงนี้มันติดถนนใหญ่เนาะงั้นเราลองเปิดเป็นคาเฟ่เล็กๆแล้วก็ เป็นฟาร์มสเตย์ดูค่ะ
ค่ะ
แล้ว
แต่ว่าด้วยชื่อ Tim and Bill อันนี้มีที่มาของชื่อยังไงบ้างคะ
ใช่ ตอนนั้นเราก็คิดเราจะชื่ออะไรดีเราก็คิดไม่ออกค่ะ
ค่ะ
ชื่อลูกเราชื่อทิมมี่กับบิลลี่เราก็อ่ะงั้นเอาชื่อเป็น
ค่ะ
Tim and Bill Farm เลยละกัน
อา
ก็ตั้งง่ายเลยค่ะ
ค่ะ <chuckles> เป็นของเจ้าของไปเลย
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
แล้วลูกๆเขาก็จะมีความเป็น owner เขาก็จะรู้สึกว่าเขาอินกับฟาร์มนี่เวลาเขามาเนี่ยเขาก็จะมาต้อนรับลูกค้าเอง
อืม ค่ะ อ๋ออายุเท่าไหร่คะเด็กน้อย
ใช่ คนโต12คนเล็ก9ขวบค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้โฮยังเด็กน้อยอยู่เลย
ใช่
เวลาเขามาเขาจะต้อนรับลูกค้ายังไงประมาณไหนคะ
ค่ะใช่ เขาก็จะเอาตัวเอง tie-in เข้าไปกับครอบครัวลูกค้าแล้วก็จะเดินเป็นฟาร์มทัวร์ค่ะ
ค่ะ
เหมือนทัวร์กับเจ้าของฟาร์มจริงๆเพราะเป็นชื่อเขาอะเนาะ
ค่ะ
เขาก็จะแนะนำกิจกรรมแนะนำเรื่องสัตว์เรื่องอะไรเพราะว่าตัวเล็กเนี่ยชอบสัตว์อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของพื้นที่ตรงเนี้ยประมาณสักเนื้อที่ประมาณเท่าไรได้คะ
ประมาณ330ไร่ค่ะ
โอ้โฮ 330ไร่แล้วทำยังไงบ้างหมายถึงว่ามีกิจกรรมกระจายอยู่ในพื้นที่ยังไงบ้างอะคะ
ใช่ ค่ะ ก็เราก็จะแบ่งเป็นโซนๆค่ะโซนตรงที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่แล้วก็เป็นสัตว์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงเป็ดข้างในข้างบนจะมีโรงเรือนก็จะมีแพะแกะ
อ๋อ ค่ะ
หมูแคะกระต่ายไก่เก็บไข่ได้ไก่ก็จะมีหลายพันธุ์อยู่ค่ะแล้วก็โซนถัดไปข้างในก็จะเป็นโซนของรถบ้านนะคะก็จะมีรถบ้าน3คันแล้วก็มีเต็นท์
ค่ะ อ๋อมีรถบ้านด้วย ค่ะ
แล้วโซนถัดไปข้างในก็จะมีโรงไว้เก็บม้าค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนเราก็มีม้าหลายตัวอยู่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีฟาร์มเป็น ทำนาถัดไปค่ะ
มีนาด้วย
มีนาด้วยแล้วข้างในจะมีสวนมะพร้าวด้วย
อ๋อ
แล้วก็ตรงด้านนี้ก็จะเป็นบ่อตกปลาประมาณ7ไร่ค่ะ
บ่อตกปลานี่คือเราเปิดให้คนเข้ามา
เปิดใช่ค่ะก็เอาเบ็ดมาแล้วก็มาตกเขาก็นั่งชิลๆกันไปค่ะ
โอ้โฮ ครบเลยนะคะมีทั้งที่พักมีทั้งกิจกรรมแล้วก็
ใช่ ใช่
มีเครื่องดื่มไว้รองรับด้วยตอนนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ใช่ค่ะ ประมาณปีกว่าๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างสำหรับผลตอบรับ
ก็ลูกค้าก็ชอบนะคะชอบการที่ได้มานอนฟาร์มเปิดประสบการณ์ให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะชอบกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขามาอยู่กับสัตว์จริงๆแล้วเราก็ปล่อยสัตว์แบบฟรีเลย
ค่ะ
เพราะว่าสัตว์บางหลายๆตัวมันเกิดที่นี่ค่ะ
อา
เขาก็จะค่อนข้างเชื่อง
ค่ะ
เขาก็จะชินกับคนค่ะ
ค่ะ
ก็จะไม่ก็จะน่ารักค่ะสัตว์เขาก็จะเดินเข้ามาหาเราเลยอย่างเมื่อกี้ค่ะพอเขาเห็นเราเขาจะเดินมาเลยเป็ดแต่นี่เขาตามลูกค้าไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อวันนี้มีลูกค้าเขาเลยตามไปแล้ว
ใช่เขาจะรู้หน้าที่ค่ะ
ค่ะ <chuckles> อย่างที่คุณนุ่นบอกเนี่ยคือจะมีสัตว์อยู่ในตัวฟาร์มเนี่ยค่ะเราบอกได้ไหมคะว่ามีชนิดประมาณไหนบ้างที่เขาอยู่ในพื้น็ที่
ค่ะ ก มีเยอะค่ะจะมีวัวเกือบ20กว่าตัวแพะแกะก็จะน่าจะสัก20กว่าตัวแล้วก็จะมีควายค่ะควายเผือก
โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็มีลูกคลอดลูกน่ารักถ้าขับเข้ามาจะเห็นเขาแช่น้ำอยู่ข้างหน้าควายสัก4ตัวก็จะมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไก่เป็ด
ค่ะ
ม้า2ตัวก็ปลาก็จะอยู่ในบ่ออันนี้ไม่แน่ใจว่ามัน
ค่ะ ปริมาณขยายไหม
ปริมาณเท่าไหร่แล้วก็มีอะไรคะโอ้มีเยอะอยู่ค่ะมีหมูแคะด้วยค่ะคลอดลูกเพิ่งคลอดลูกมาได้9ตัว
ค่ะ เยอะ อ่าฮะ โอ้
ใช่ก็ไปดูได้ใช่ 9 ตัวค่ะ
คลอดเลขมงคลด้วยนะ 9 ตัวค่ะทีนี้เราจะเห็นได้ว่ามีกิจกรรมที่ค่อนข้างจะกว้างด้วย
กว้าง
เนื้อที่และพื้นที่ทั้งหมด
ใช่
ไม่ว่าจะสัตว์ที่เราจะสามารถไปเล่นกับเขาได้ก็ยังมีกิจกรรมที่ให้ได้ลงเล่นด้วยมีอะไรนะคะมีพายเรือ
ใช่ค่ะ มีค่ะ พายเรือทางด้านหลังก็จะมีพายเรือคายักเรือเป็ด
ค่ะ
บ่อน้ำนี่ก็จะค่อนข้างกว้างมากเพราะเราขุดลอดสะพานไปถึงเกือบเกือบหน้าฟาร์มเราก็จะพายไปได้ไกลเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วระหว่างพายเราสามารถให้อาหารปลาได้ด้วยเพราะข้างล่างเราเลี้ยงปลาไว้นะคะ
ค่ะ
ก็จะสนุกไปแบบนึงแล้วก็จะมีขี่ ATV รอบฟาร์มเราก็จะทำ trail แบบเข้าไปได้ลึกเลยค่ะ
ค่ะ
ก็หลายกิโลอยู่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ม้าเหมือนกันมีม้าด้วย
ม้าก็สามารถที่จะขี่เล่นได้
ใช่จะมีม้าโพนี่แล้วก็ม้าใหญ่แต่เราจะมีคนจูงปลอดภัยค่ะ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าเวลาที่มาที่นี่จะมีทั้งที่มาพักค้างคืนด้วยนะคะแล้วก็มาแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
one day trip คือวันเดียวกลับเลยกิจก่รรมสำหรับของทั้งสองส่วนเนี่ยค่ะมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ ก็จะคล้ายๆกันค่ะถ้าเกิดเป็น one day trip ก็จะได้กิจกรรมที่เล่ามาเมื่อกี้หมดเลยแต่ว่าถ้าค้างคืนเราก็จะได้นอนค้างคืนตอนกลางคืนก็อาจจะมีกินทานหมูกระทะปิ้งมัชมาโลเพิ่มไปนะคะแล้วก็ในห้องเราก็จะมีเป็นแสงฝนดาวตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนคืนก็จะดูโปรเจคเตอร์อะไรอยู่ในห้องก็จะเป็นอีก
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
feel หนึ่งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รวมกิจกรรมหมดเลยถ้ามาพักค่ะ
อืมปกติแล้วคือคุณนุ่น
ค่ะ
ดูแลอยู่ที่นี่หรือว่ามีผู้จัดการหรือว่ายังไงดูแลกันบ้างคะ
ก็จะมีผู้จัดการอยู่2ท่านนะคะคุณตายแล้วก็คุณชาติเขาก็จะช่วยดูแลส่วนเราก็จะดูแลออนไลน์มาจากทางกรุงเทพ
ค่ะ อา
แล้วตอนช่วงแรกๆเราก็จะมาค่อนข้างเยอะจะมาตรวจความเรียบร้อยแต่พอมันอยู่ตัวเราก็มาสักเดือนละครั้ง2ครั้งค่ะพาลูกๆมาเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเจ้าของฟาร์มเขามาบ่อยไหมคะ
เขาก็มากับเราอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็มาบางทีเขาจะเอาเพื่อนมาเป็นกลุ่มๆเพื่อนเขาก็จะมาเขาก็จะดูแลเพื่อนต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาต้อนรับเอง
อา ค่ะ ค่ะเรียกว่าที่นี่นะคะมีกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะให้คุณผู้ชมได้มาท่องเที่ยวเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะอาจจะไม่ได้ครบทุกกิจกรรมแต่พยายามจะเก็บภาพบรรยากาศไปฝากให้ได้มากที่สุดนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันก่อนเลยก็คือว่าไปดูเรื่องของสัตว์ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เขาจะต้อนรับเรายังไงบ้างนะคะเดี๋ยวคุณนุ่นพาไปชมหน่อยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะเชิญค่ะ
ที่คุณนุ่นเล่าให้ฟังค่ะเป็นเพียงกิจกรรมบางส่วนของพื้นที่เท่านั้นนะคะบนเนื้อที่กว่า300ไร่มีกิจกรรมต่างๆให้ได้สัมผัสอีกเยอะค่ะทั้งการทำนาทำไร่และพื้นที่ในการเลี้ยงสัตว์จากความต้องการหาพื้นที่ให้ครอบครัวเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจกลายเป็นสถานที่ที่รับผลตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีค่ะโดยสถานที่ที่อยู่ติดกับถนนเส้นหลักทำให้หาพิกัดในการมาหาความสงบได้ไม่ยากค่ะ เราดูบรรยากาศจุดอื่นไปแล้วนะคะ ก็มาดูตรงจุดนี้ก็จะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงต่างๆ ที่เอามาให้นักท่องเที่ยวได้ชมกัน
ใช่
อย่างด้านหลังเราเขายืนจ้องเรา
<laughs> เป็นกวางดาวค่ะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ลูกกวางจะเกิดที่นี่2ตัวเลยค่ะ
ค่ะ
เพิ่งเกิดได้สัก2เดือนค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะ
อันนี้ก็จะให้ได้เราได้ถ่ายภาพนะคะ รวมถึงด้านข้างเราก็จะมีเป็น
เป็นโรงเรือนค่ะ จะมีแพะแกะ แล้วก็จะมีหมูแคะนะคะ กระต่าย แล้วก็ไก่ที่เป็นไก่ไข่ที่เราสามารถเก็บไข่ได้กิจกรรมหนึ่งของเราเด็กๆก็จะชอบค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าลมเย็นข้างบน
อา ค่ะ
มีเม่นแคะด้วยค่ะ จะมีหลายอย่างเลย
ค่ะ ก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ เป็นอาหารเตรียมให้เป็นแครอทนะคะ ต่างๆ เพื่อที่จะเอาไปป้อนให้กับเขา
ใช่ค่ะ
ด้วยนะคะ เดี๋ยวพอดีเรามีนักท่องเที่ยวตัวน้อยเรามาพอดี เดี๋ยวเราจะให้เขาได้ไปให้อาหารสัตว์ต่างๆเหล่านี้
ได้
แล้วก็เดี๋ยวจะให้คุณนุ่นพาไปชมที่พักและ
ได้ค่ะ
รถบ้าน
ค่ะ
เอ๊ะที่อยากจะบอกว่ามาท่องเที่ยวมาได้พักผ่อนจะเป็นสไตล์ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกัน
ได้ค่ะ
ไปเลยค่ะ วันนี้มีนักท่องเที่ยวตัวน้อยพร้อมครอบครัวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในรูปแบบ one day trip สนุกกับกิจกรรมวันเดียวครบจบก่อนเดินทางกลับบ้าน สนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ ทั้งกิจกรรมขี่ม้าพายเรือคายัก กิจกรรมขี่รถ ATV ชมภายในฟาร์ม เรียกว่าแดดแรงไม่ได้เป็นผลต่อกิจกรรมในการเรียนรู้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันต่อนะคะ กับลักษณะของโรงเรือนที่สร้างขึ้นมา เป็นสถานที่ในการเลี้ยงสัตว์หลากหลายชนิด ให้น้องๆได้ทำความรู้จักและให้อาหารสัตว์เหล่านี้กันค่ะ สำหรับด้านบนนี้นะคะก็จะเป็นโรงเรือนที่โอ้โหมองไปคร่าวๆแล้วเหมือนจะบรรจุอยู่หลากหลายสายพันธุ์เหลือเกินเป็นยังไงบ้างคะคุณนุ่นเล่าให้ฟังหน่อยค่ะตรงนี้
ใช่ค่ะ ก็จะมีไก่นะคะไก่พันไข่แล้วก็มีแกะมีแพะมีหมูแคะแล้วก็จะมีเม่นแคะด้วยค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือสามารถเลี้ยงไว้ในโซนนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ
คือกั้นบริเวณให้เขาอยู่
ใช่เขาก็จะเป็นดีไซน์เป็นบ้านแกะกับแพะนะคะก็จะดีไซน์เป็นคอกๆแล้วตอนเช้าเราก็จะปล่อยเขาลงบันไดนี้ไป
ค่ะ อือฮึ
กินหญ้าค่ะแล้วพอตอนเย็นเราก็จะต้อนเขากลับขึ้นมาบนบ้าน
อืม จะมีเวลาในการปล่อยเช้าเย็น
มีใช่ค่ะก็8 โมงเช้าแล้ว5 โมงก็จะต้อนกลับขึ้นมา
อืมอืมค่ะก็เรียกว่าปล่อยอิสระเขาได้เดินบนพื้นที่
ใช่ เขาก็จะไปเดินหากินหญ้าของเขาตามสบายเลยค่ะตามที่ต่าง
ค่ะ แล้วอย่างเวลานักท่องเที่ยวมาบริเวณนี้เขาสามารถมาให้อาหารหรือว่าทำกิจกรรมอะไรกับพวกสัตว์เหล่านี้ได้บ้างคะ
ๆค่ะ ได้ค่ะก็ตรงนี้เขาก็จะมาเก็บไข่ได้ตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นก็ได้นะคะแล้วก็มาให้อาหารสัตว์พวกหมูแคะอะไรเงี้ยค่ะส่วนถ้าเกิดแกะแพะเขาปล่อยไปข้างล่างแล้วเราก็ไปให้ข้างล่างก็ได้
ค่ะ ค่ะ อา
ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างผลิตภัณฑ์อย่างตัวไก่ไข่ตรงเนี้ยค่ะก็จะเห็นมีไข่อย่างเงี้ยเรายังไงบ้างเราเก็บใช้ในฟาร์มหรือว่าจำหน่ายหรือยังไงบ้างคะ
ก็เนื่องจากปริมาณเราไม่เยอะนะคะก็เลยใช้ในฟาร์มค่ะไว้ทำไข่กระทะให้ลูกค้ากินแล้วก็ลูกค้าสามารถเก็บกลับบ้านไปได้
ค่ะ
ซึ่งไข่จะสดมากเพราะว่าทุกวันออกใหม่ค่ะ
ค่ะ คือสามารถมาท่องเที่ยวมาเจอแล้วก็สามารถหยิบได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าเหลือก็มีให้ทานได้ด้วย
ใช่ตอนเช้าใช่ค่ะ
ในยามเช้านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามี เห็นว่ามีอะไรนะมีหมูแคะมีกระต่าย
มีกระต่ายด้วยใช่ค่ะ
มีหลากหลายสายพันธุ์อยู่ในนี้ให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมแล้วก็ให้อาหารกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ใช่ค่ะ
เรามาดูเรื่องของโซนที่พักกันบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้ารถบ้าน มี3คัน
ใช่ค่ะ
3คันตรงนี้สามารถรองรับได้เท่าไหร่คะ
ก็สูงสุดประมาณ9คนค่ะถ้า
9คน
ห้องหนึ่งจะพักได้2ท่านเสริมเตียงได้1ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีส่วนของเต็นท์ด้านโน้นอีก2หลังค่ะ
มีเต็นท์อยู่ในพื้นที่อีก ก็คือสามารถใครอยากนอนเต็นท์ก็นอนได้หรือใครอยากจะเป็นพักแบบรถบ้านแบบนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้อากาศแบบนี้เราเข้าไปด้านในดีกว่า <laughs> ไปดูดีกว่าว่า ข้างในมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะคะ คุณนุ่นนำเลยค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ด้านหน้าก็มีนี่นะคะที่พักแบบชิลๆสบายๆเปิดมาด้านในว้าวคุณผู้ชม
ค่ะเชิญเลยค่ะ อ่ะใส่เข้าไปก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยทำความสะอาด
เข้ามาด้านในค่ะ โอ
โอ้มันจะมืดไปหน่อยเนาะ
้ นี่ค่ะ
จะต้องเปิดม่าน
ก็จะมีเป็นนอนได้3ท่านนะคะก็จะมีทางด้านนี้นะคะเข้ามาด้านในสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะเป็นนี่ค่ะที่นอนคุณนุ่นเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็จะมีแอร์นะคะมีทีวีแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกขออนุญาตนั่ง
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
จะเป็นที่พักอันนี้สำหรับ2ท่าน
ใช่ค่ะ
แล้วก็
จะเสริมหรือว่าจะมีเตียงเสริมจริงๆก็นำเข้ามาได้เราจะมีเตียงเสริมให้
มาเป็นครอบครัวได้ อ๋อมีเสริมให้ได้ด้วย
ใช่อันนี้จะเป็น sofa bed ค่ะสำหรับน้องอายุเล็กๆหน่อยค่ะ
ค่ะก็คือมาเป็นครอบครัวสามารถพักได้ก็คืออย่างต่ำเลยก็คือประมาณ3ท่านแน่นอนได้แต่ถ้าเกิดมีเสริม
ใช่ใช่ ค่ะ
เข้ามาก็ได้ด้วย
ได้ด้วยแต่จะ
อันนี้เราคิดยังไงบ้างในส่วนของราคา
ถ้าเป็นหน้า low season ก็ประมาณ1,990 บาทค่ะพักได้2ท่านไม่รวมเสริมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าหน้า high จะประมาณ2,500ค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าจะมาในช่วงไหนด้วยนะคะแล้วก็จะมีสิ่งด้วยมีตู้เย็นมีอะไรพ่ร้อมเดี๋ยวเราแอบโฉบไปดูทางด้านห้องน้ำดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาจะมีดีไซน์ที่เป็นประตูแบบ น่ารักน่ารักเดี๋ยวคุณนุ่น
ใช่ค่ะเชิญค่ะ
แนะนำให้ดูนิดนึงค่ะ
ก็จะมีห้องน้ำก็เปิดได้เลยนะคะ
ว้าวโอ้โห
นี่ ก็จะอยู่ใน
สวยมาก ห้องน้ำแบบ
<laughs> ก็จะเพื่อความสะดวกไม่ต้องออกไปข้างนอกค่ะตอนกลางคืน
อ๋อมีห้องน้ำในตัวพร้อมนะคะรองรับ3หลัง3 คันใช้คำว่า 3 คันนี่ก็คือจะเป็นโซนนี้สไตล์นี้หมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคล้ายๆตกแต่งคล้ายๆกันค่ะ
อืม
แล้วตอนคืนก็จะมีโปรเจคเตอร์ก็มีฝนดาวตกให้ดูได้จากตัวหุ่นยนต์เนี่ยค่ะเขาก็จะฉายขึ้นไปก็จะได้อีก
หืม ค่ะ
moment หนึ่ง
อ่า
เด็กๆชอบมากเลยค่ะ
ค่ะก็สามารถมาชมได้อันนี้ก็คือโซนห้องพักนะคะเป็นรถบ้านแล้วก็มีเป็นกระโจมเป็นเต็นท์นอนได้กี่ท่านคะสำหรับนั้น
ใช่ค่ะ เต็นท์ก็จะประมาณ2-3ท่านเหมือนกันใช่
2 ถึง 3 ท่านมีกี่หลังคะ
เต็นท์ตอนนี้มี3หลังค่ะก็จะมีแอร์ครบเลยมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ
มี3 หลัง ค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศความสวยงามแล้วก็ความสบายนะคะของที่พักแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปโซนคาเฟ่ที่เรานั่งกันตั้งแต่ช่วงแรกเลยเพราะเขาบอกว่าที่เนี่ยมาแล้วต้องครบครันมีทั้งที่เที่ยวที่นอนแล้วก็ที่กินมีเมนูนำเสนอด้วยวันนี้จะมีอะไรไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ
ได้ ใช่ค่ะ
แวะเที่ยวแวะชมกันสนุกสนานแล้วนะคะคุณผู้ชมตัดสินใจได้หรือยังคะว่าจะมาท่องเที่ยวในรูปแบบใดจะมาแบบวันเดียวกลับหรือจะมาแบบค้างคืนชมบรรยากาศแบบชิลๆถ้ายังตัดสินใจไม่ได้เรามีอีกหนึ่งข้อเสนอมาให้ตัดสินใจเพิ่มค่ะกับเมนูอาหารและเครื่องดื่มในคาเฟ่ค่ะ มาถึงในโซนนี้นะคะ อย่างที่เราบอกก็คือว่าที่นี่นอกจากจะมีเรื่องของที่เที่ยวที่พัก เมนูอาหารตรงหน้าค่ะ คุณนุ่นแนะนำนิดนึงว่าอันนี้คือบางส่วนเท่านั้น
ค่ะใช่ค่ะ
ของคาเฟ่ใช่ไหมคะเขามีความพิเศษยังไงบ้างคะเริ่มได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็น
อันนี้ก็จะเป็น Buffalo Wing นะคะเป็นไก่ทานเล่นส่วนอันนี้ก็เป็นนักเก็ตเฟรนช์ฟรายตัวนี้จะเป็นบาร์ชีสเค้กกับสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะ
ค่ะ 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 อ๋ออันนี้ทำเองหรือว่ายังไงบ้าง
อันนี้ก็ รับมาที่นึงใช่นี่มีในพื้นที่ใช่ค่ะแล้วตัวนี้จะเป็นแพนเค้กค่ะ
มีในพื้นที่ ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนเราก็สามารถมีอาหารตามสั่งส่วนตอนคืนเราก็จะมีหมูกระทะแล้วก็ซึ่งหมูกระทะเราทำเองเลยน้ำซุปเราทำเองน้ำจิ้มทำเองแล้วก็
อืม อ๋อ ค่ะ
จะเป็นพวกมัสมาโลปิ้งให้เด็กๆค่ะ
ค่ะก็คือในยามค่ำคืนถ้าจะเป็นเมนู่พวกหมูกระทะอย่างเมนูเครื่องดื่มตรงหน้าเราสองแก้วนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ใช ค่ะ ตัวนี้จะเป็น signature ของเรานะคะเป็นทิมบิล
ค่ะ
Coffee ค่ะตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
caramel coffee แล้วก็ top ด้วยวิปครีมที่เราตีเอง
อ๋อ
จะรสชาติเข้มข้นค่ะ
ชื่อนี่คือชื่อของคาเฟ่เลย
น้องใช่ใช่ค่ะ
เป็นเมนูนี้เลยนะคะที่มาแล้วต้องควรสั่งทานนะคะอันนี้อีกหนึ่งเมนู
ใช่ตัวนี้ ใช่ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสำหรับเด็กๆค่ะเป็นเมนูโอริโอปั่นชื่อ Holiday Sweet ค่ะใช่ก็จะแบบเหมือนเวลาร้อนๆเด็กๆเข้ามาก็จะกินปั่น
ค่ะ ค่ะ อ่า
โอริโอปั่นก็คลายร้อนไปได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้บางส่วนนะคะคุณผู้ชมถ้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาดูเมนูได้นะคะยังมีอีกหลายส่วนเลยที่จะสามารถสั่งทานได้ทีนี้เวลาที่เราจะเข้ามาที่คาเฟ่ตรงนี้ค่ะมีเวลาเปิดปิดยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็ปกติถ้าเป็นช่วงหน้า high season หน้าหนาวก็จะเปิดทุกวันค่ะ
ค่ะ
ก็จะเปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นแต่ว่าถ้าคนที่มานอนพักฟาร์มสเตย์ก็สามารถเราก็จะเปิดต่ออยู่ได้ถึง
ค่ะ เราต้องติดต่อเข้ามายังไงบ้างคะ
ก็เข้าไปที่หน้าเพจทิมบิลฟาร์มเลยนะคะแล้วก็ทักมาทาง
ค่ะ
Messenger ได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็สามารถรองรับได้ถ้ามาเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยเนี่ยได้ประมาณสักกี่ท่านได้ค่ะ
ถ้ากรุ๊ปใหญ่ๆก็ได้ถึง20ถึง30ท่านค่ะ
ค่ะเราบอกเส้นทางคร่าวๆได้ไหมคะว่าตรงนี้เราตั้งอยู่ตรงไหนของราชบุรี
ก็ของเราจะอยู่สี่แยกบางแพนะคะถ้ามุ่งหน้ามาจากกรุงเทพก็เลยหนองโพไปสัก10นาทีอยู่บนถนนใหญ่เลยค่ะติดศูนย์ไปรษณีย์ ราชบุรีค่ะ
ค่ะอยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนิดหนึ่งว่าใครที่อยากจะเป็นแนวฟาร์มสเตย์นะคะมาท่องเที่ยวแบบธรรมชาติสามารถแวะมาที่เราได้ยังไงบ้างเดี๋ยวฝากคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
มาง่าย ค่ะก็อยากให้เด็กๆมาเปิดประสบการณ์กับเราอะนะคะเพราะเราเป็นฟาร์มสเตย์ไม่เหมือนใครเลยมีสัตว์มีรถบ้านให้นอนแล้วก็ Feel farm feel good ค่ะเด็กๆก็จะได้อยู่กับธรรมชาติเป็นการเรียนรู้ที่ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่ามาสัมผัสกันได้ที่นี่นะคะยินดีต้อนรับทุกกลุ่มทุกช่วงวัยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณนุ่นเป็นอย่างสูงเลยพาเราไปทัวร์หลายๆพื้นที่นะคะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะยินดีนะคะ
คุณผู้ชมสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ตัวหน้าเพจนะคะที่ขึ้นให้หน้าจอทีวีนะคะสนใจมาท่องเที่ยวกันได้ one day trip ก็ได้หรือจะมาพักค้าง่คืนก็ได้นะคะที่นี่พร้อมให้บริการวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะเดี๋ยวจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพบรรยากาศของความสวยงามของที่นี่โอกาสหน้ารับรองจะนำสถานที่ดีๆแบบนี้มานำเสนออีกเช่นเคยนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ใช สวัสดีค่ะ